เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN สิบเจ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด สิบเก้า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
นายกรัฐมนตรีเผยนะคะ เตรียมพิจารณาขยายบังคับใช้พรกฉุกเฉิน ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ย้ำว่าไม่เคยบอกยกเลิกพรกหนึ่งพฤษภาคม คุณน้ำอ้อยขอเขียนกลางรายงานค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการพิจารณาจะขยายการบังคับใช้พรกฉุกเฉินว่าจะพิจารณาในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน โดยขึ้นอยู่กับความร่วมมือด้านสถิติ สาธารณสุข และสั่งการให้กระทรวงมหาดไทยหน่วยงานด้านความมั่นคงดูแลปัญหาการขนส่งสินค้าของประชาชนซึ่งมีแนวทางการผ่อนปลนอยู่แล้วแต่อาจยังไม่ทั่วถึงไม่เข้าใจกันจึงขอให้หน่วยงานในพื้นที่พิจารณา นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการฝ่าฝืนคำสั่งพรกฉุกเฉินยังมีผู้กระทำผิดจำนวนมากและยังไม่น่าพอใจโดยย้ำว่าตัวเลขที่ลดลงเกิดจากความร่วมมือของประชาชนทุกคนหากร่วมมือได้มากก็จะผ่อนปรนได้มากขึ้นในอนาคตและยืนยันว่าไม่เคยบอกว่าจะยกเลิกการบังคับใช้พรกฉุกเฉินในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เพราะขึ้นอยู่กับสถิติที่ต้องดูให้รอบคอบการผ่อนปลนมาตรการต่างๆผู้ประกอบการต้องเสนอมาตรการของตัวเองให้รัฐบาลรับทราบว่าจะทำอะไรได้บ้างเช่นการเตรียมการสถานที่เจ้าหน้าที่ต้องปลอดภัยตรวจเชื้อให้รัดกุมมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมการกำหนดจำนวนคนการกันพื้นที่ซึ่งจะทยอยเปิดได้ บางส่วนในระยะต่อไปหากมีมาตรการเหมาะสมแล้วก็จะเปิดหากไม่เหมาะสมก็ไม่เปิดโดยทราบดีว่าทุกคนเดือดร้อนแต่สิ่งที่เดือดร้อนมากกว่านั้นคือสุขภาพหากบาดเจ็บสูญเสียล้มตายมากกว่านี้จะทำอย่างไร หากทำอะไรเร็วเกินไปมีแรงกดดันสูงโดยไม่มีสาระสำคัญมากนักและทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยจะทำให้สิ่งที่ตามมาทั้งหมดสูญเสียไปจึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องตรวจสอบให้มีความชัดเจนน้ำอ้อยขอเก่งกลางผู้สื่อข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ครม.เคาะจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ห้าพัน บาทนะคะ เพิ่มเป็น สิบสี่ ล้านคนจาก เก้า ล้านคนค่ะ วงเงิน สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้ขยายจำนวนผู้รับเงินชดเชยเยียวยาจากรัฐบาลเนื่องจากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จาก เก้า ล้านคนเป็น สิบสี่ ล้านคน เนื่องจากพิจารณาจากจำนวนของผู้ที่ได้รับผลกระทบที่มาลงทะเบียนเป็นจำนวนมากและเมื่อมีการตรวจสอบสิทธิ์ตามที่ได้มีการอุทธรณ์เข้ามาพบว่ามีจำนวนที่เพิ่มกว่าเป้าหมายเดิมอย่างมากทางกระทรวงการคลังจึงขอขยายจำนวนคงที่เข้าโครงการซึ่งจะได้รับเงินจากภาครัฐเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน ทำให้ต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาทเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ซึ่งเงินในส่วนนี้จะใช้งบประมาณจากทั้งเงินกู้ตามพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินวงเงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท รวมทั้งใช้เงินจากการโอนงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านนางนฤมลพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมรับทราบการปรับปรุงรายละเอียดงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ส่วนราชการต่างๆเสนอเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ปิดท้ายกันที่ประเด็นอาชญากรรมนะคะตำรวจรู้ตัวโจรชิงเงินธกสย่านประเวศแล้วค่ะพบว่ามีการวางแผนเป็นอย่างดีขณะยังไม่พบผู้ร่วมก่อเหตุ พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประสิทธิ์นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยภายหลังการประชุมติดตามความคืบหน้าคดีชิงทรัพย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสสาขาย่อยเฉลิมพระเกียรติรเก้าย่านประเวศได้เงินสดไปกว่า หนึ่งแสน บาทเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาค่ะโดยยืนยันนะคะว่าตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบตัวผู้ก่อเหตุกับพยานหลักฐานที่มีเบื้องต้นจากการตรวจสอบพฤติกรรมพบว่าผู้ก่อเหตุมีการเตรียมการเป็นอย่างดีทั้งการเปลี่ยนเสื้อผ้าอำพรางในการหลบหนีโดยเฉพาะการใช้ยานพาหนะเป็นรถจักรยานยนต์ขับวกวนเป็นระยะทางกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรเพื่อให้เจ้าหน้าที่สับสนค่ะอีกทั้งยังพบนะคะว่าก่อนก่อเหตุได้มีการมาดูลาดเลาหลายครั้งและยังไม่พบหลักฐานว่าผู้ก่อเหตุได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นจึงเชื่อว่าลงมือเพียงคนเดียวค่ะทั้งนี้ได้มีการส่งภาพผู้ก่อเหตุไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศเพื่อสกัดกั้นแล้วแต่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุยังกบดานอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครส่วนรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุได้ขโมยมาเนื่องจากตำรวจได้เชิญเจ้าของที่แท้จริงมาให้ข้อมูลแล้วพร้อมยืนยันไม่ว่าผู้ก่อเหตุจะหลบหนีไปอยู่ที่ใดก็จะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้เพราะเป็นการฉวยโอกาสซ้ำเติมประชาชนในสถานการณ์เช่นนี้ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN